สบายดีเด้อปะลุงอา ทานพบพอสาวผู้ไทยคือเก่ามื้อนี้สาวผู้ไทยก็มาชนบทเด้อปะลุงอาออกแต่น้องใจแล้วมาชนบท มาชนบทก็ชนบทเรียนเหรอ ครั้งแรก จะเฮ็ดคลิปมาสาวผู้ไทยก็เลยมา บุกเลยมื้อนี้ บัดขาเมื่อสาวผู้ไทยสิถ่ายทำตอนออกแต่บ้านหมู่บ้านนี้เด้อปะลุงอา สาวผู้ไทยสิเก็บภาพอัน ทางออกให้เบิ่ง ตอนมา สองบ่จ้อยพาเที่ยวเพิ่นเก็บภาพมาสาวไทยจับกล้องให้เพิ่น พอตอนสิเมื่อนสาวไทยสิเก็บภาพอันตอนออกทาง ว้าโหดเลย ไป ไปอันเคยไปกะบ่ได้โหดซำนี้ มามื้อนี้นั่น โหดเลย โหดจะบ่มีวันเว้น แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นเว้าน่ะธรรมดาคันสาวไทยกับบ่จ้อยเว้านี่ป้าโคตรแบบ โหดอีหลี ทางออกนี้มีแต่ลงลงภูเลยแต่ ลงภูแล้วก็ขึ้นขึ้นเนินขึ้นนั้น แต่ ตอนออก สาวไทยสิเก็บภาพให้เบิ่งตอนนี้สาวไทยก็มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็มานั่งอยู่ในร้านค้าเพิ่นนี่ ฝนก็ตกอันนี้แดดแล้วนี่สาวไทยสิ ฟ้าวไปถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่ง ทุกท่านแล้วก็สิ พากันออกพากันออก ตอนนี้ก็มานั่งบนพักอันบนเพิ่นตำข้าวนี้ทางหลังด้านหลังสาวไทยก็ สะ ตำข้าวเพิ่นอยู่ใน นี่มันนี้แหละก็มีครกอันตำข้าวเดี๋ยวเราจะไป เลาะเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิมีกิจกรรมหยังแหน่ ตอนตอนเพตอนรอบบ่ายรอบบ่ายนี่แหละสาวไทยก็สิไปเก็บภาพให้เบิ่ง แต่หมู่บ้านเพิ่นนี่บางบางเฮือนก็หลังใหญ่ใหญ่ หลังคาก็ใหญ่หลังหลังคาก็น้อยเพิ่นว่าเดี๋ยวเราสิไปเลาะชมเบิ่งนำกันเนาะ ไปเราไปเลาะเลย เดี๋ยวเราไปอีก มุมนี้เนาะ บ้านเพิ่นก็มี มีอันน้ำห้วยอัน ผ่านไป ปลาหลังคาเฮือนมันก็ บางหลังก็ก็ใหญ่อยู่บางหลังก็ น้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไป เบิ่ง ป้าติ บัง พี่ โอ้บนเพิ่นต่ำเข้านี่ บนเพิ่นต่ำเข้าเพิ่นก็จะปะแนวนี้ มามา มาให้ไม่เห็นเห็นเห็นมีแต่คก ไหมเออคกอันนั้น ว่าครั้งแรกสับไทยได้เฮามา เพราะว่า สาวไทยมัน มา มาทางเมืองนอกแหละเขาจะว่าเฮา เฮาไปแม่หมู่บ้านแต่ค่อยว่ะ กระทั่งอะยากอะไรได้เราอันนี้แหละกระสมเราเอาเลยยากอะไร ชุเจ้าไปสองคนนี้คือสิลำบากแล้ววะ ลำบากเฮาก็จะเฮามาเพราะว่าเพิ่นแนะนำมาสาวไทยกับป้าจ้อยก็เฮามาให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งนำกันว่าหมู่บ้านเพิ่น มีโอ้มีน้ำห้วย คนละฟ้าฟังเลย ธรรมศาสตร์บ้านเพิ่นงามเลยแต่ชาวบ้านเพิ่นก็ อยู่หลายอยู่เด้คึกคักอยู่เด้ แต่เฮาก็ยังยังไม่เห็นเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังเนาะเดี๋ยวเฮาจะ หาเลาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยัง แหน่ ผู้ด้านทางนั้นโอ้สวยเลยงามมาเลย เฮือนซ่านบางเฮือนกำลังใหญ่บางเฮือนกำลังน้อย ว้าวต้นมะขามติไปหาบ่จ้อยบ่จ้อยเพิ่นเสาะถามหยัง ชาวบ้านเพิ่นก็อยู่หลายอยู่ได้หมดนี่นี่พวก พวก ป้าต้นมะพร้าวเพิ่นนี่นะ โอ้ ครั้งแรกเราได้เข้ามาเราก็ตื่นเต้นเนาะ ไม่เคยเห็นจักเธอเด้ เพิ่นก็ ตำตำหุตำหยังเด้ เดี๋ยวไปหาบ่จ้อยก่อน เฮือนซ่านเพิ่นมีแต่หลังใหญ่ๆ มุม ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นตั้งน้ำกัน ครั้งแรกได้เฮามาเฮาก็ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง ทุกมุมทุกแจทุก นั้นเพิ่น โอ้ อันนี้เพิ่นปั้นเอาโซลาร์เซลล์เอาตีบ่จ้อย โอ้น้ำมาด่านข้างในใด เมื่อเอ้ยเพิ่นมาเปิดเอา พุ่น เป็นน้ำมาด่านน้ำสะอาดข้างในได้เพิ่นกิน ตักมากินบ่นี่ โอ้โอ้ โอ้ว่าน้ำสะอาดเด้ น้ำมาด่านได้เอ้ยเพิ่นตักเลย
นำ ของโครงการแล้วเขามาช่วยเหลือ
โอ้ ตอนเพิ่นเฮามาจักเพิ่นเฮามาได้ไดเนาะบ่จ้ะเนาะ
บ่ได้
เพิ่นเอาเอาเอาอันนั้นเฮามาเฮ็ดนี่เฮ็ดหันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเพิ่นเอามาได้ได
ไทยแล้ว รถไถ
รถไถบ่ ทางป้อ
ฟังนั่นก็มีเขื่อนเขา ฟังนี่ก็มีฟังพุ่นก็มี
จักหลังคาบ่สี่สิบหลังคาเฮือนเนาะ
ห้าสิบหลังคาเรือน
ห้าสิบปุ๊ เฮายังอันนี้มาเบิ่งบทเพิ่นตั้งน้ำตั้งน้ำอันนี้หั่นน่ะ สาวเพิ่นตั้งน้ำมือใส่มือนั้น เพื่อนเพิ่นก็ห่างๆกัน อยู่ทางนี้ก็มี ไม่มีเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมกิจกรรมหยังเนาะ
โอ้น้ำนี่
แห้งเด้เพิ่นโอ้ดิเพิ่นหมดไปเลย
โอ้หมดแล้ว
โอ้ โอ้ไปเบิ่ง
มี น้ำบาดาลแล้วก็มี
เพิ่นปั้นเอาไฟแสง
ปั๊มโซลาร์เซลล์
อาทิตย์อะเนาะโซลาร์เซลล์
พลังงานแสงอาทิตย์
นี่เพิ่นหาบเมื่อแล้วน้ำก็โอ้น้ำเป็นตาแซ่บอยู่ได้ใส่คักอะไรนะ โอ้ โอ้ โอ้เป็นตา เป็นตามื้นเนี่ย พุ่น คันสิกินก็คือสิได้เนาะ
กินบ่ ง่วยบ่ ตาจ้าบ่
แต่จ้า เพิ่นหาเมื่อละ ถ่ายทำมาได้สักพักหนึงแล้วปะลุงอ่ะ ในหมู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้มีกิจกรรมหยัง ชาวบ้านเพิ่นอันไปไร่ไปสวนหมด มีแต่ เด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เล็กๆน้อยๆเพิ่นไปเสหญ้าไร่ยังบ่ได้กลับเพราะว่าตอนนี้มันก็ สองโมงสามโมงยังแล้ว สาวผู้ไทยก็สิเก็บภาพเล็กๆน้อยๆสาวผู้ไทยก็สิกลับ ออกไป นอกพุ่นละเพราะว่ามืดฝนมาแล้วทาง ทางออกมันก็ยากในปะลุงอ่ะเด สาวผู้ไทยก็สิถ่ายทำอีกเล็กๆน้อยๆเพราะว่าบ้านเพิ่นก็บ่ได้มีกิจกรรมหยังตำข้าวเพิ่นก็บ่ได้ตำเพราะว่าเพิ่นตำตอนนั้นเช้าเพิ่นตำแล้วแล้วตอนเช้าตอนแลงเพิ่นคือสิบ่ได้ตำดอกเพิ่นย้านฝนตกบัดเพิ่นตำข้าวตำน้ำเพิ่นก็มุ่งเว้น มุ่งเว้นแต่เพิ่นตำแล้วมื้อเช้านี้เพิ่นมาแต่ ไปแต่ไร่แต่สวนเพิ่นมาเพิ่นก็พักผ่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วสาวผู้ไทยก็สิ กลับออกเพราะว่าลมมาแฮงๆ ทางเขาออกก็สิพูนแหละทางเขาออก มืดฝนมาแล้วบ่จ้อยสิถ่ายทำบ่จ้อยก็ไปเก็บภาพถ่ายทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็สาวผู้ไทยกับบ่จ้อยก็สิกลับออกเพราะว่า ทางมากก็คือว่าแหละตอนตอนเมื่อนี่สาวผู้ไทยสิเก็บภาพให้ ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง ว่าทางสาวผู้ไทยมานี่ สิสบายหรือยากเนาะ ขนาดทางอันในหมู่บ้านเพิ่นได้ยังยังซ้ำนี่ทางออกไปแห้งแห้งโหดเดียวตอนเฮาออกเฮาจะถ่ายทำให้เบิ่งเนาะ ว่าทางมันสิ โหดส่ำใดสาวผู้ไทยเฮามากับบ่จ้อยมื้อนี้ แต่เฮาก็มีมีว่าคำว่าอุปสรรคเฮาต้องมาเฮ้อเห็นเพราะว่าเฮาได้เว้าแล้วว่าชาวบ้านเพิ่นว่า อันเฮามาเบิ่งแหน่ว่าบ้าน บ้านเฮาแต่เพิ่นก็บอกว่าทางยากยากอีหลี คันสิเจ้าไปก็ได้ย่างก็ได้ย่างอีหลีมื้อนี้สาวผู้ไทยได้ย่างทุกๆบ่อนเลยแต่ สาวผู้ไทยบ่ได้เก็บภาพแต่มีแต่เก็บภาพ สองบ่จ้อย สองอีกสองนึงบ่จ้อยพาเที่ยว สองอันหลักเพิ่นก็บ่ได้อันเก็บภาพมีแต่เพิ่นเก็บภาพนะตอนนี้ก็ฝนฝนตกแล้วสาวผู้ไทยก็สิเฮามา อัน ซึ่งอันอยู่บนกระท่อมนี่กันเพราะว่าโทรศัพท์สาวไทยก็บริการน้ำกันบุนั่นเด้ สิถือน้ำนี่ก็มันก็สีนก สิบ่ได้ไปเก็บภาพ ทีนึง ยังก็สาวไทยก็สิ ไปเก็บภาพอันน้องใจเนี่ยอ้อแต่ชนบทสาวไทยก็ไปหาน้องใจ คือเก้ามื้อนี้ออกมาชนบทก่อน ออกมาเลาะเบิ่งชนบทตอนช่วงนี้ก็ฝนตกลำบากไป ทางไปทางมาฝนตกกะแห้งแห้งไปก็ยาก พักก็ได้ สามสี่มื้อละสาวไทยพัก มีแต่ไปเก็บภาพน้องใจเว้นแล้วก็ เดี๋ยวนี้วันเว้นวันลงคลิปก็บ่ได้ลงปกติ เพราะว่ามันออกหาคลิปบ่ได้ ฝนตกคือมากมื้อนี้ก็ ก็ฟ้าวไปฟ้าวมานี่ก็ฝนก็ตกแล้วนี่ แล้วสาวไทยกับบ่จ้อยก็สิกลับออกไป ทางเงินอย่างพุ่นละ พอออกไปนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึงเฮามาชั่วโมงหนึง กันชาวบ้านเพิ่นน่ะประมาณ น้อยเดียว ประมาณ ยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีนี่แหละเพิ่นเพิ่นฮอดสาวไทยกับบ่จ้อยนี่ประมาณชั่วโมงหนึงแหละสาวไทยก็สินั่นก็เด้อวันนี้เด้อ มาจึงอันนั้นเบิ่งชาวบ้านเพิ่น เด็กน้อยเพิ่นเดี๋ยวสาวไทยก็สิขอเดินทางออกแล้วบัดนี้ ป้าค่อยคำยำแรงนะเพิ่นไล่อัน งัวเฮาแรงละน้องน้อยเพิ่น โอ้ เอาคอกไผ่คอกลาว เฮ้ย <laughs> สงสัยตกใจ เฮ้ย ได้ยังเหมาะ ไปซ่อนยัง ช่วมบ่มึงดู โอ้ไปเก็บผักนางน้อยเพิ่นไปเก็บผัก เพิ่นมาแต่ไปซ่อนแล้วก็เลี้ยงงัวไปพร้อม โอ้ ไก่ โอ้เฮือนเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นอันนั้นมาแต่ไปซ่อนปลาลุงอ่ะ เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆเพิ่นนั้น โอ้นางน้อยไปหากินเนาะ <laughs> เฮือนนางน้อยอยู่นี่เนาะ ไป บ่ได้ไปหาไปสวนบ่มื้อนี้ อยู่เฮือน อยู่เฮือนเนาะ กำลังเฮาเฮือนเฮาซ่านและตอนค่ำแล้วเด้ เดี๋ยวแม่เพิ่นก็ขึ้นเพชรกิน ไปค่ำยังแรงแล้วสามโมงแล้วเพิ่นมาแต่ไปซ่อนละ ไล่โง่ไล่ควายเฮาแรงละ โอ้เพิ่นก็ตำซินเด้ เด้ เผาเผามังกรเพิ่นตำซินตำนั้น โอ้ ป้าบ้านนี้เนาะบ่จ้อย งัวหลายเลยเนาะ
นิยมเลี้ยงแต่งัวแต่บ่ได้เลี้ยงควาย
อ้าวต้นยังเล่นกันนี่นะ
เออ ต้นมะขาม
โอ้โหมะขามเปียกบ่ <laughs> ป้าเล่นกันคักเลยเด้อบ่จ้อย
เบิ่งน้ำเซาะนี่เห็นบ่
โอ้น้ำฮอดพีบ่เพิ่นนะ น้ำท่วมนะ
ถ้าน้ำบ่เซาะแล้วมันสิเป็นหยังคือเป็นมันน้ำเซาะ
ค่อยว่ายามมันหลายปีแล้วบ่จ้อย
เนาะ
มันก็เลยแบบเฒ่าแก่ไปแล้วก็ มีมีห้างมีหยังกิ่งไปไปแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
เห็นไหมมีกิจกรรมอยู่บ่เบิ่งนั้น
ตำข้าวผู้เดียวตำข้าวอยู่
ตำข้าวผู้เดียวเพราะว่ายันมีแต่ตอนเช้าเพิ่นตำข้าวเนาะ
ตำเช้าตำข้าวแล้วก็ไปเวียก
ไปเรียกไปเสียหญ้าให้
สี่โมงพุ่นแล้วเขาเจ้าจะมา มาเฮือน
มาเฮือนก็คือสิเพิ่นบ่ได้ตำข้าวเนาะแต่แต่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่ตำแล้ว แม่นๆๆ
เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็นางน้อยเพิ่นมาแต่ซอนเด้ เฮาไปนั่งรอเบิ่งเพิ่นถ้าเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนบ่ ไปไปนั่งพักผ่อนอยู่บนเก้าพุ่นละ เพิ่นมาแต่หาอยู่หากินเบิ่งสับไทยสิไป ถามเบิ่งเพิ่นเนาะสิได้บ่เนาะ มาแต่หาอยู่หากิน มาแต่ไปซ่อนบ่ ได้บ่ ซ่อนลูกยังซ่อนปลาบ่ได้บ่ ใส่ เพิ่นว่าบืดนี่
Nak kena apa?
โอ้ลูกฮวก ลูกฮวกภาษาลาวเขาเอิ้น อ๋อเพิ่นไปซ่อนลูกฮวกมีมันไปซ่อนป่าเด้ ซ่อนลูกฮวก เพิ่นไปแต่เช้า ลูกฮวกอ่ะคือลูกกบบ่แม่นบ่แม่นบ่ว่าลุงอ่ะเออเฮือนเฮือนผู้นี้เนาะ เฮือนเรานี้เขาเจ้าจะไปหากิน ตอนตอนเช้า ตอนสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วตอนนี้ก็สามโมงละสามโมงแรงแล้ว โอ้มันมาแต่ไปซ่อนทางผู้นั้นก็ ไปซ่อนมากก็หาฟืนมาพร้อม หาฟืนมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ โอ้ ว่าสวิงเพิ่นน่ะใหญ่เลยโอ้ เอ้ยเพิ่นนี่สวิงบ้างใหญ่ๆ อันแนวเพิ่นไปหาอยู่หากิน มาก็ ถือฟืนถือหยังมาพร้อม อ๋อเราเข้าเพิ่น เราเข้าเรือนคน ฝั่งนี้เราเข้าเด้หลังบักใหญ่ๆนี่
คอยว่าได้แล้วผู้ละร้อยสอง
คันต่ำสุดแล้วถามบ้าน
เจ็ดแปดสิบ
เจ็ดแปดสิบเบิ่งเราเข้าเพิ่นนะ
แต่ว่า ผู้เราเก่าเนาะหกเก้าเศร้าเนาะ
ได้ เก้าสาวซ้ำเฮือนเนาะ ผู้บ่มีได้เป็นเฮือนแล้วนี่ เอาลงขี้ตุ่มสินะ
บ่ลงสิไปไส บ่
เฮลิ ทางแค่เริ่มต้นเด้อนี่เด้อ
เริ่มต้นออกบ่
เออ แค่เริ่มต้นนี่นะ ว้าเหิน
นั่นคือ คือเฮาต้องข้ามขึ้นภูเขาลูกนี้แหละลงพุ่นอีก
<laughs>
<laughs> โอ้ต้องขึ้นภูเขาลูกนี้แหละแล้วก็ลงพุ่นอีกโอ้ที่
โหดอยู่เนาะ แต่ธรรมชาติงามนะ
ยอดแล้วธรรมชาติแต่ความลำบากนั่น
เนาะอันนี้ยังธรรมดาเนาะ
แต่ว่าเฮามาฮอดเสยนี่
เนาะมาจอยธรรมดานี่บ่ยากนี่
ครับแต่ว่าเฮานี่มาฮอดนะ
ฮอดได้เสย
เป็นยูทูบเบอร์กลุ่มแรกเข้ามาเลยนะช่องแรกเลย
ชาวบ้านเพิ่นจะแนมเบิ่งเนาะ
เฮาก็เป็นสัตว์ประหลาดคนหนึ่งแล้ว
<laughs> เสร็จมุกกัน
มันถึงภูเขา
หิวข้าวละ
แต่ว่าฟื้นออกมากินอยู่เนาะ
เบิ่งเด้อด้านแรกนี่เราได้ย่างแล้วนี่มาเฮาลงกันบนนี้แล้วเราเจ็บซุนี่นะเบิ่งนี่
มัน
ด้านแรกนี่ไป
อ่าขาขาเมื่อนี่จะเมื่อยแล้วบาดนี้เพราะว่าจะได้ย่างขึ้นภู
ฟุ เลยได้ ย่างตลอดได้นี่ไปเขาจะเฮาบ่จ้อยเพิ่นขี่นั้นขี่ผู้เดียวตอนนั้นขาลงนะอยู่ในสองบ่จ้อยนะสาวผู้ไทยล้มอยู่นี่แหละเซฟโอ้ติโตเห็นไหมสุกบ่
มันคือดินดานเหนียว
อย่าโหดเลยขนาดตีนหนามได้เนี่ยใส่ตีนหนามได้เนี่ยผู้ด้านด้านแรกได้นี่นี่อีกด้านสามด้านสี่ยังหลายสาวผู้ไทยนี่ซ้ำว่าได้ยังตลอดเด้อได้เดินเดินตลอดเลยนะเพราะว่าทางนี้โอ้ยมันจะพันละหน้าเลยเดี๋ยวสาวผู้ไทยจีเก็บภาพบางแต่ละบอนแต่ละบอนให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวสาวผู้ไทยจีอันนั้นก่อนผู้พระจ้อยไปปะแล้วสาวผู้ไทยได้ยางแล้วนี่ด้านที่สองนี่นะพระจ้อยเป็นไปผู้เดียวเพิ่นไปผู้เดียวก็ยังขาลงเขายังได้ไปน้ำกันได้มันมีทางกดกีดเนี่ยนะกดกีดก็คือว่าแหละประเทศสำใดสำหนึ่ง นี่เป็นก้อนกรีดแน่แล้วกันนั้นแน่ มันสิมีจังหวะขึ้นอยู่บ่
ไปบอสจะขึ้นไปย่างก่อนแล้ว
ไปเลย
ย่านไปแล้วไปใกล้เจ้ามันเห็นเจ้านะ
เออ
ไปย่างก่อนแล้ว
เขาต้องได้ยูเอาบันนี้นะ เสร็จแล้วบ่ไป